สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่นทางของ Ryoma นะครับผมในตำแหน่ง offlane นะเพื่อนๆเกมนี้ก็อยู่ใน rank Con ประมาณ12 ดาวนะครับผมโอเคไปลุยกันเลยเนาะ เกมนี้ผมชนเลนกับมูลาดนะเพื่อนๆน่าจะไหวอยู่นะสำหรับมูลาดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเนาะ ฝั่งเรานี่แอดทิดป่านะไม่รู้จะเล่นไหวหรือเปล่านะทีมเรา ไม่มีตัวยืนด้วยนะครับ โอเคมูลาดอยู่ไหนเอ่ย มูหลาดไปไหนไม่รู้อ่ะเพื่อนๆหายไปไหนก็ไม่รู้เนาะเข้าแดงไปเนี่ย เออว่ะ ตายเลยเรียบร้อย <laughs> โอ้โห มูหลาดแม่งหนีเข้าแดงนะเพื่อนๆแล้วเราทีมโคตรแรงอ่ะบอกเลยเดี๋ยวมานะครับ โอเคเขาไม่ได้คลิปเราแหละเดี๋ยวเราไปเอามังกรเล็กก่อนเลยดีกว่า กักคลิปไว้นะเพื่อนๆ เฮ้ยโหยพุ่งเร็วจ้า พลาดนะนะวัยรุ่น เรียบร้อยเรียบร้อยเลยวัยรุ่น หวานช่ำ อุ้ยโหออกเลยเกือบตาย กลับก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะตายเอาเอ้ยไม่ต้องกลับก็ได้พูดถึง ได้มาแล้วหนึ่งนะเพื่อนๆหวานช่ำเลยช็อตนี้ เกมนี้ชนมูหลาดได้อยู่ ออกนิดนึงนะเพื่อนๆเราไม่ต้องรีบเดินเกมก็ได้นะเพราะว่าฝั่งเรามีลูอี้นะครับ ถ้าลูอี้เรียกเราก็ไปบนได้เนาะ โอ้ยไม่ได้อะไม่ตาย ออกก่อนวัยรุ่น โอเคได้มาหนึ่งเราค่อนข้างแรงเลยเนาะ ได้มาอีกหนึ่ง อุ้ยชิบหายละ โหเกือบหลับแต่กลับมาได้ผมถอยก่อนดีกว่าวะ ขโมยเลือดเลยแล้วกันเนาะ โอเคได้อยู่ได้อยู่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอเคมูราดหนีไปแล้วนะ มูราดนี่ตังค่อนข้างน้อยเลยนะครับ อุ้ยโดนลัดเสียดายจัดเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
กำลังไป แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลัง
เฮ้ยมันตันผมวะ เฮียเทรดสู้แม่งเลย กลับดีกว่า กลับไหมยังไง โอเคได้มาอีก อุ้ย โอเคได้มาอีกหนึ่ง แอทิตรับล่างให้เนาะ อุ้ยเชี่ยเกือบตาย โอ้โหเสียล่างวะเพื่อนๆ แต่ไฟบนได้อยู่ โอเคผมกลับก่อนครับอีลีนน่าจะได้บนนะครับผม ผมออกดาบถึกเลยดีกว่า โอเคแล้วเราไปลุยกันเลยเนาะ เฮ้ยน่าจะได้ล่างด้วยนะคุ้มนะผมว่า เกือบได้ล่างวะแต่ได้บนอยู่ ได้กลางนี่ผมว่าคุ้มเลยนะ หาตัวบางๆเล่นก่อน ออกเลยนะเพื่อนๆโอ้จะตายเอา อุ้ยอีลินมาไม่ใช่อีลินดิ อุ้ยเชี่ยรอดเฉยเพื่อนๆโห damage เรียวมาแรงมากนะครับ โอ้โหหนีเลย ช็อตนี้ต้องหนีเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทอนอยู่บนนะครับ แต่ late game เรียวมะอาจจะเล่นยากนิดหนึ่งเนาะเพื่อนๆ ที่ผ่านแล้วโดนตัน ฟิกเลย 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 ฟิกหนีเลยเพื่อนๆ โอเคผมกลับนิดนึงนะครับ cooldown เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ cooldown 40ละ มีบูอยู่เนาะ ชิ้นต่อไปผมออก ผมขึ้นเป็นดาบแดงก็ได้นะเพื่อนๆ เอาแรงๆไปเลยเนาะ จริงๆออกโบเคนก็ได้นะครับ แต่ยังไม่เอาเท่าไหร่ ค่อยๆเล่นก่อน บนมีหน้าขึ้นนะ วิโอ้โห ตาย โอ้โห เพื่อนรับไม่ทันนะ เสียดายจัด โอ้โห แม่ง shutdown เฉยเลยเพื่อนๆ ได้ไหมเนี่ย เพื่อนเราโดน ออกนิดนึงนะ จะตายเอา กลับนิดนึงนะครับผม โอเค น่าจะเสียบนไหมเนี่ย เสียบนครับ แต่ก็ไม่เป็นไร แลกๆกันไปเนาะ เราได้ดาร์กมา เอ้า เพื่อนแม่งโดนวะ เอาได้เลยเว้ย ปั๊มล่าง เอ้ย ปั๊มกลางได้ปะเนี่ย น่าจะได้กลางอยู่นะครับ โอเค สวยอยู่ อุ้ยแค่ผม มั่วละ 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 ผมมั่วละ แม่งเลยฟิกลั่นนะเมื่อกี้นี้ อะไรวะนะ ได้กลางไหมเนี่ย เขินเลยนะเมื่อกี้ฟิกลั่นเนาะเพื่อนๆ โอ้โหปกหนักจัด ออกนิดนึงนะครับ จะตายแล้วเนาะ กลับนิดนึงวัยรุ่น ค่อยๆเล่นก่อนนะครับผม damage เดี๋ยวมาตอนนี้หนักมากเลยนะครับ ค่อยๆเล่นก่อนเนาะ ผมมูลาดแม่งไปบูทเงินมาประมาณ 7,000 แล้วเพื่อนๆ อุ้ย แทงวืดแทงวืด โอเคสวยอยู่โหได้มา3หวานช่ำเลยช็อตนี้ เอาป้อมได้นะผมว่า โอ้ไม่ถึงว่ะเสียดายมาก โอเคตายอยู่ หวานช่ำเลยช็อตนี้สวยเลยนะครับผมจบแล้วเนาะ โอเคครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับ Ryoma นะครับผมต้นเกมได้คิวมาถือว่าเล่นค่อนข้างง่ายเลยเนาะ และ damage แม่งค่อนข้างจัดเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะเพื่อนๆโอเคครับผมถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย